Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์ ลักษณะหกประการของครอบครัวที่แข็งแกร่ง วันที่ สี่ ชื่นชมและเห็นคุณค่ากันและกัน นอกจากการฝึกฝนการสื่อสารที่ดีกับครอบครัวของเราแล้ว เราควรใช้เวลาในการแสดงความชื่นชมและความรักที่มีต่อกันด้วย ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ดกล่าวว่า เพราะฉะนั้นจงหนุนใจกัน และต่างคนต่างจงเสริมสร้างกันขึ้น ตามอย่างที่พวกท่านกำลังทำอยู่นั้น ครอบครัวที่แข็งแกร่งแสดงความชื่นชมซึ่งกันและกัน พวกเขาตั้งใจให้กำลังใจและสนับสนุนซึ่งกันและกัน สมาชิกในครอบครัวแบ่งปันอารมณ์ความรู้สึกที่ลึกซึ้ง แท้จริง และเป็นธรรมชาติ เราทุกคนชอบเมื่อคนอื่นเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราเป็น และสมาชิกครอบครัวของเราก็ไม่ต่างกัน ในช่วงที่ผ่านมานี้เราเคยได้บอกสมาชิกในครอบครัวอย่างเปิดเผยไหมว่า พวกเขามีความหมายต่อเราเพียงใด เราเคยได้ชี้ให้เห็นถึงวิธีการอันเป็นเอกลักษณ์ ที่พระเจ้าทรงออกแบบพวกเขา ซึ่งมาสู่การถวายเกียรตินามของพระองค์หรือไม่ บางทีวันนี้อาจเป็นวันที่เราจะบอกพวกเขา ในสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สามถึงสี่ สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงเมตตากรุณา พระเจ้าแห่งการหนุนใจทุกอย่าง พระองค์ผู้ทรงหนุนใจเราในความยากลำบากทั้งหมดของเรา เพื่อเราจะสามารถหนุนใจคนทั้งหลายที่มีความยากลำบากอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยการหนุนใจ ซึ่งเราเองได้รับจากพระเจ้า สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้ เราจะมีส่วนในการแสดงความรู้สึกขอบคุณ และเห็นคุณค่าสมาชิกครอบครัวของเรา ผ่านทางคำพูดและการกระทำ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในบ้านได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระบิดาที่รัก เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรามาอย่างครั่นครามและอัศจรรย์ ขอทรงช่วยเราให้ได้เห็นคุณค่าสมาชิกครอบครัวของเรา ในฐานะการทรงสร้างของพระเจ้า ด้วยความเคารพและตระหนักว่าพระเจ้าทรงรักเราทุกคนอย่างไม่มีเงื่อนไข ขอทรงช่วยเราให้ได้แสดงออกถึงการขอบคุณ การเห็นคุณค่า ชื่นชม และหนุนใจซึ่งกันและกัน เพื่อเราเองจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในบ้าน ให้เต็มล้นด้วยความรักที่มาจากพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน
ช่วงเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายนของทุกปี เป็นเทศกาลอธิษฐานเผื่อประเทศไทยของเราตลอด สี่สิบ วัน เราจึงของดรายการ Every Day with God ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง เก้า พฤศจิกายน และขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนร่วมใช้เวลาและอธิษฐานร่วมกับพี่น้องคริสเตียนทั่วประเทศ ได้ที่ YouTube Channel Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นอกจากนี้ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตลอด สี่สิบ วันยกเว้นวันอาทิตย์ ท่านสามารถร่วมฟังการแบ่งปันพระวจนะและร่วมอธิษฐานเผื่อประเทศไทยได้ทาง YouTube Channel Nexus Christian Church นี้ได้ รายการ Every Day with God จะกลับมาพบกันอีกครั้งในวันที่ สิบ พฤศจิกายน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ